รถพังนะครับ โอ้เหนือชั้นครับ
ปาด
ขันขึ้นไว้กันนะ
สายแตกสายซึมนะครับ เอาพออีกเกียงก็ หาขุดปูครับว่ามันหยังดิ พันได้อีก
ทำมาซื้อดอก
เอา
แย่เลยเว้ย
เกี่ยวหยังกับอบตหาม เล่าหาแต่งาไม่ดอกอันนั้นน่ะ
แกนโอ้ยมาถ่ายทำยังวันนี่ ถือเสียมแล้ววันนี่
นิทานกล่อมตัว
โอ้ดิโอ้ยย่างกล่องเอาไป โอ้ลูกกูไหม แกนเลยเว้ย บ่ได้ เดี๋ยวขวดดู
ยี่สิเลย
ต้องกระแทกเลย เอ้ยกล่องมันเลยมาตลอดน้ำรถ เติมมันถังนึงเรียบร้อยแล้ว
เบอร์22มาเลย
24เหรอ
เอาออกแล้ว นี่มันไหลใส่เลย ที่ได้จ้ะ
24บ่ได้27อยู่